สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว เนาะวันวันนี้หยุดอาทิตย์นี้หยุดทั้งอาทิตย์นะคะ จะไปทำงานดีก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ ตื่นสายได้ก็จะรีแลกซ์นะคะ ก็จะลงมาทานกาแฟ วันนี้มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะ คือพี่ท่านนี้นะคะเข้ามา เล่าแชร์ประสบการณ์ชีวิตของเธอให้ฟัง เธอบอกว่า เธอเป็นแม่ม่ายลูกติดสองคนนะคะ มีลูกสาวคนหนึ่งแล้วก็ลูกชายคนหนึ่ง แล้วก็ อดีตสามีนะคะ ก็ไม่ได้เลี้ยวแลนะคะ เธอก็เลี้ยงลูกมาคนเดียวโดยตลอดนะคะ แล้วด้วยความที่ว่า ลูกขาดนะคะ ขาดพ่อ เธอก็จะพยายามทุ่มเทหาทุกอย่างเพื่อจะให้ลูกได้อยู่สบาย ได้อยู่แบบเหมือนชาวบ้านคนอื่น มีเท่าเทียมกับชาวบ้านคนอื่นนะคะ แล้วทีนี้เธอก็พบรักกับ หนุ่มฝรั่งนะคะ ในโลกออนไลน์ หลังจากที่คบหาดูใจเข้ามาหาที่เมืองไทยนะคะ ก็ใช้เวลาสี่สาห้าปี เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ใช้เวลาประมาณสองปีกว่าเกือบสามปีนะคะ แล้วเขาก็มาจดทะเบียนสมรสมาแต่งงาน แล้วก็พาเธอย้ายไปอยู่เมืองนอก ถามว่าทำไมไม่เอาลูกไปอยู่ด้วย เธอบอกว่า ลูกไม่อยากไป เพราะตอนนั้นลูกก็มีฟงมีแฟนแล้ว เธออายุสี่สิบ สี่สิบกว่าๆนะคะสี่สิบปลายๆแล้ว ตอนช่วงที่ไป บอกก่อนว่าก่อนที่เธอจะไปอยู่เมืองนอก เธอมีบ้านหลังหนึ่งนะ มีบ้านหลังหนึ่งซึ่งผ่อนกับธนาคาร แล้ว เธอก็ สามีเธอสามีฝรั่งก็มา จ่ายทั้งหมดนะ ไม่ต้องผ่อนกับแบงก์อีก แล้วหลังจากที่ เธอย้ายไปอยู่ต่างประเทศลูกนะ ก็สองคนก็อยู่ที่บ้านหลังนี้ หลังจากที่ ไปอยู่ต่างประเทศ เธอก็พยายามที่จะหางานทำให้ไวที่สุดนะคะ ถามว่าเธอมีคิดจะมีลูกกับสามีใหม่ไหมไม่นะคะ ทั้งสามี ฝรั่งแล้วก็ทั้งตัวเธอไม่คิดที่จะมีลูกนะคะ เพราะว่าอายุเยอะทั้งคู่แล้ว หลังจากที่ ไปอยู่ปุ๊บเธอก็พยายามหางานทำพอมีงานทำนะคะ เธอก็ทำไปเรื่อยๆ ชีวิตก็ โอเคนะคะ ก็ส่งเงินมาให้ลูก ทุกเดือนนะคะ เดือนละ คือคนละหมื่นนะคะ เดือนติดตกเดือนละสองหมื่นนะคะ ต่อคน เอ้ย เอ่อสองคนนะคะ ลูกสองคน แล้วทีนี้ลูกสาวก็บอกว่า พี่ชาย มีแฟนแล้วแล้วก็มีลูกเธอก็กำลังท้องแล้วก็กำลังจะมีลูกแล้วก็อยากจะ มีบ้านเป็นของตัวเอง เธอก็พยายามนะคะพยายามไปกู้เงินนะคะให้สามีช่วย แล้วก็กู้เงินแล้วก็มาทำบ้านให้ให้ลูกสาวอยู่นะคะหลังจากนั้นเธอก็ทำพยายามทำงานหนักนะทำงานหนักทั้งส่งเงินให้ลูกทั้งทำงานหนัก ลูกก็หนักงานหนักไม่เอางานเบาไม่สู้นะ แต่ก็ต้อง support support ลูกตลอด ถามว่าเฮ้ยลูกโตแล้วทำไมไม่ไม่ให้เขาทำมาหากินเอง คือเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคนเป็นแม่นะคะเห็นลูกลำบากไม่ได้หรอก เนาะใจเขาใจเรา อย่างป้าแก้วเหมือนกันป้าแก้วก็คือบ่นไปอย่างนั้นละบ่น เวลาลูกไม่ได้ดั่งใจหรือว่าเขา สร้างปัญหาเราก็บ่นให้เขาแต่ถามว่าเกลียดไหมไม่เกลียดถามว่าช่วยไหมก็ยังช่วยอยู่เหมือนเดิมนะคะพี่คนนี้ก็เหมือนกันแกก็ยังคงช่วยเหลือลูกตลอด แล้วทีนี้ สามีเธอเสียชีวิตนะคะสามีเธอเสียชีวิตลงเธอก็ยังคงที่จะทำงานที่ประเทศนี้ต่อไปเพราะว่าเธอต้องการเงินเกษียณ เพราะว่าเงินเกษียณเนี่ย เธอจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกกับลูกกับหลานเธอ plan ไว้อย่างนั้นนะคะ แล้ว ในทุกๆสองหรือสามปีเธอก็จะกลับไปเยี่ยมลูก นะคะเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานซึ่งแต่ละคนก็เข้ามาลุมมาตุ้มลูกหลานก็โอเคน่ารักนะคะ หลังจากที่เธอทำต่อไปเรื่อยๆ ก็ถามว่ารวยไหมมีเงินก้อนไหมไม่มีนะคะเธอก็เช่าบ้านอยู่กับสามีอ่าไม่ได้มีบ้านเป็นของตัวเอง อ่าเธอก็จะมีแค่เงินเกษียณของสามีที่เธอได้แล้วก็เงินเกษียณของเธอแต่ถามว่าเงินเกษียณของตัวเธอเนี่ย ได้เต็มเหมือน อ่า คนทั่วไปไหมเธอบอกว่าไม่ได้เพราะว่าเธอเริ่มที่อายุเยอะแล้วอายุการทำงานไม่ถึง ดังนั้นแล้วเธอก็ก็ได้มาบ้างถามว่าเพียงพอไหมถ้าจะอยู่เมืองไทยก็เพียงพอนะคะบวกกับเงิน เงินบำนาญของสามีที่เธอได้รับต่อจากสามีอีกนะคะก็ตก ก็ประมาณเดือนละ หกห้าหกหมื่นเมืองไทยเหมือนกันนะคะ พอกลับมาอยู่เมืองไทย ถามว่า เธอไปอยู่บ้านใครครั้งแรกเธอก็ไปอยู่บ้านลูกชายเพราะว่ามันคือบ้านของเธอก่อนที่เธอจะย้ายไปนะคะแล้วก็มารีโนเวทมีอะไรให้ลูกใหม่นะคะทาสีทาเสือซ่อมแซมบ้านใหม่นะคะ แต่ลูกสะใภ้ก็ คืออยู่ไปนานๆเข้าลูกสะใภ้ก็เป็น หงุดหงิดใส่เธอนะคะซึ่งซึ่งค่าใช้จ่ายในบ้านเธอออกหมดทุกอย่างนะคะแต่ลูกสะใภ้ก็ยังคงหงุดหงิดหรือว่าเพราะเขาไม่ชินกับการที่จะมีคนอื่นหรือแม่สามีมาอยู่ในบ้านตัวเองเอ่อแต่แต่เอาจริงๆนะ ลูกสะใภ้ของเธอก็เอาแม่ แม่กับพ่อมาอยู่ในบ้านเหมือนกัน เธอก็เลยอึดอัดเธอก็เลย บอกลูกชายว่าจะไปอยู่บ้านลูกสาวพอไปอยู่บ้านลูกสาว พ่อแม่ของสามีลูกสาวก็มาอยู่ที่บ้านนะคะซึ่งเธออึดอัดอึดอัดใจมากนะคะเธอก็เลย บอกกับลูกว่า เดี๋ยวแม่จะย้ายไปอยู่ เมืองเมืองท่องเที่ยวนะเมืองชายทะเลเพราะว่าจะได้พักผ่อนหย่อนใจ ไปด้วยถามว่าคิดหาผัวใหม่ไหมก็บอกว่าอายุขนาดนี้ไม่ได้อยากจะมีผัวใหม่หรอกอยากอยู่คนเดียวนะคะ ไปเที่ยวเข้าวัด บางครั้งเธอก็ไม่ได้เคร่งศาสนาเคร่งอะไรสักเท่าไหร่มีโอกาสก็ไปทำบุญนะคะไม่ถึงกับต้อง ไปทำทุกวันเธอบอกแบบนี้ ถามว่าเธอดื่มไหมก็ดื่มบ้างเป็นบางครั้งกับเพื่อนๆนะคะหลังจากที่ที่ย้ายไปอยู่เมืองชายทะเลเธอซื้อบ้านไหมไม่เพราะว่ามีเงินไม่พอนะคะแต่เงินที่เธอได้แต่ละเดือนเธอก็ มาเช่าบ้านอยู่ซึ่ง อยู่แบบสบายมาก เธอก็อยู่แบบมีความสุขนะอยู่คนเดียวมีความสุขอยากไปไหนก็ไปไม่ได้ห่วง อะไรเลยแต่ยังคงส่งเงินให้ลูกสองคนเดือนละหมื่นอยู่นะคะถามว่าเฮ้ยจนขนาดนี้แล้วทำไมยังส่งเงินให้ลูกอยู่ ก็คือลูกก็คือลูกอะนะคะ เห็นลูกลำบากไม่ได้ซึ่งซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ดีเธอบอกว่าใครทำใจตรงนี้ได้ก็ก็โชคดีไปแต่เธอทำใจไม่ได้ที่จะทอดทิ้งให้ลูกลำบากนะคะเธอก็ยังคงส่งให้ลูกเดือนละหมื่นอยู่เธอบอกว่า ก็ เราตายก็คือจบไม่ต้องอะไรมากมาย เพราะว่าเราทำให้เขาเกิดแล้วเราต้องรับผิดชอบเขา เธอบอกว่าแนะนำหลายๆคนนะคะที่ที่จะเกษียณแล้วมาอยู่เมืองไทยแนะนำว่าไม่ต้องไปอยู่กับลูกนะคะไม่ต้องไปอยู่กับลูกให้ให้ครอบครัวของลูกเขาอึดอัดใจ กลายเป็นว่าเราเป็นยายแก่ที่เขาไม่ต้องการนะทั้งที่เราก็ช่วยเหลือเขาเราไม่ได้ไปพึ่งพาเขาเลยแต่มันก็ทำให้เกิดการอึดอึดอัดกระอักกระอ่วนใจในครอบครัวของลูกๆนะคะ เธอก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์ของตัวเองซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายเธอบอกแบบนั้นแต่มันเป็น ประสบการณ์ที่เธออยากแชร์อยากเล่าให้ฟังตอนนี้เธอก็อยู่ อยู่แบบมีความสุขนะคะนานๆลูกหลานจะแวะมาเยี่ยมสักทีเธอก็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 ไม่นะคะไม่อะไรมากมาย เอ่อ เธอก็ปลูกผักปลูกอะไรของเธอไปเรื่อยนะคะ อยากออกไป สังสรรค์กับเพื่อนเธอก็ออกไปนะคะ แต่เธอก็ไม่ได้ออกไปเยอะแยะมากมายเพราะว่าเธอเป็นคนไม่ใช่เป็นนักดื่มตัวยงนะคะคือนานๆมีงานจริงๆถึงจะดื่ม ถามว่าเธอมีเพื่อนที่เมืองไทยไหมเธอบอกตอนนี้เธอไม่มีเพื่อนที่เมืองไทยส่วนมากจะเป็นพวก ฝรั่งนะคะฝรั่งที่ที่มาท่องเที่ยวแล้วไปเจอกันอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ได้ไปมาหาสู่กันนะคะก็ไปเจอกันตามผับตามอะไรแบบนี้ เธอบอกว่าชีวิตทุกวันนี้เธอถามว่าโดดเดี่ยวไหมก็ก็โดดเดี่ยวเหงาไหมเหงาบ้างในบางครั้งแต่มันมันมีความสุขกายสุขใจเพราะว่าการอยู่คนเดียวมันเคยชินจากการที่อยู่เมืองนอกมาแล้วไงคะคืออยู่คนเดียวไม่วุ่นวายไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครอะไรแบบเนี้ยถ้าถามว่าตายตายก็คือตายตายคนเดียวก็คือตายคนเดียวแกแกไม่คิดอะไรมากมายแล้วนะคะชีวิตตอนนี้มีความสุขอยากไปเที่ยวไหนก็ไปนะคะอยากไปเที่ยวลาวก็ไปอยากไปเที่ยวนะประเทศเพื่อนบ้านก็ไป อยากไปเกาหลีก็ไปนะคะซึ่งซึ่งเงินของเธอเพียงพออยู่แล้ว ในการที่อยู่คนเดียวนะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการรัชนี้นะคะขอบคุณเรื่องราวจากคุณพี่ท่านนี้นะคะ <laughs> ซึ่งซึ่งไม่ประสงค์จะออกนามเอาละค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ